คิดว่าทุกวันนี้ขยะ มันมีปัญหากับสิ่งแวดล้อมขนาดไหนเหรอคะ ก็อย่างที่เรารู้ๆกันอยู่เนาะว่าเดี๋ยวนี้ฤดูของเราอ่ะยังจะเปลี่ยนแปลงเลยเห็นไหมคะหน้าฝนฝนก็ไม่ตกหน้าร้อนก็แบบคือหน้าหนาวกลายเป็นฝนตกแล้วลองนึกกันดูนะคะว่ารุ่นเราอ่ะยังขนาดนี้แล้วถ้าไปเป็นรุ่นลูกรุ่นหลานเราอ่ะเขาจะเจอปัญหาอย่างเงี้ยขนาดไหนใช่ไหมคะเจ๊ก็เลยคิดว่าถ้าเราสามารถที่จะลุกขึ้นมา ตอนนี้ได้อ่ะมันก็น่าจะดีไหม ถ้ามันเป็นไปได้ถ้าพวกเราแยกตั้งแต่ต้นเลยใช่ไหมคะแยกให้ชัดเจนไปเลยอ่ะอันนี้เป็นขยะที่มันจะต้องสร้างกลิ่นนะเรามัดให้มันดีนะอะไรอย่างเงี้ยค่ะเจ๊ว่ามันก็น่าจะดีกว่านี้ดีกว่าที่เราจะมานั่งบ่นกันใช่ไหมคะเพราะว่าอย่างที่เขาบอกอะค่ะ หมู่บ้านเยอะคนอยู่กันเยอะแต่ว่าพนักงานมีน้อยเพราะเจ๊เชื่อว่าทุกๆคนอ่ะรักลูกรักหลานอยู่แล้วเนาะถ้าเราอยากให้ลูกหลานเราอยู่แบบสุขสบายไม่ต้องมาเจอ อะไรกับที่เหมือนทุกวันนี้ที่เราเจออะ เราก็คิดว่ามันน่าจะต้องรีบลุกขึ้นมาจัดการกับสิ่งพวกนี้เจ๊ว่าปัญหาขยะเนี้ยคือเรื่องใหญ่เลยค่ะ
สามารถติดตามกิจกรรมข่าวสารความรู้เพิ่มเติมได้ที่ Facebook Fanpage คนบันดาลไฟ และเว็บไซต์ Khonbandarnfai .org ได้รับการสนับสนุนงบประมาณจากกองทุนพัฒนาไฟฟ้าสำนักงานคณะกรรมการกำกับกิจการพลังงาน พุทธศักราช 2565